วสั่นๆบอกเลิกผ่านมือถือก็ได้ถ้าเป็นของผู้มาใหม่
ยอดครับผมเครื่องเสียงพระธรรมนะครับผม
ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องครับที่รับชมผ่านช่อง YouTube Bank Audio Channel หรือว่าช่อง Bank Audio นะครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องครับ พี่น้องมาชม มาดูเครื่องเสียงครับผมอีกหนึ่งทีมงานนะครับผมวันนี้โรงงาน อะไรก็เดี๋ยวจะพาไปสอบถามกับทางทีมงานเลยครับผม
ครับกับน้องกับสารครับ
ก็จะ นี่ก็มาเพิ่งมาถึงหน้างานเมื่อกี้นะครับผม กำลังเปิด
น้องเวท
คร่าวๆ
น้องบิวบอก
ครับผม เดี๋ยวพาไปทำงานไปทำความรู้จักเกี่ยวกับ
มันจะมาอยู่ดี จังใดจังใด
ทีมงานครับผม โอเค
ก็ให้ไปดี
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีหลวงพี่ครับผม
เจริญพรเจริญพร
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่าย รถเครื่องเสียงนะครับเนาะ
ฝึกเสียงบ้านบ้าน
วันนี้โรงงานอะไรครับหลวงพี่
งานศพครับของคุณยายซุย
งานศพ อยู่งานขาวดำเนาะ
งานขาวดำครับ
วันนี้ก็เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
เรียบร้อย
วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องครับผมมาชมระบบเสียง นี่ทีมงานอะไรครับผมมีชื่อทีมงานไหมครับผม
ทีมงานของตุลาซาว
ทีมงานตุลาซาวอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่วัดสโนโพธาราม
วัดสโนโพธาราม
ตำบลกูอำเภอปรางกูเรานี่แหละ
ตำบลกู่อำเภอบางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ
ครับครับ
วันนี้ก็จะเดี๋ยวจะให้หลวงพี่นะผมแนะนำระบบเสียงว่าใช้อะไรบ้างครับผมเดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกเลยครับผมเป็น
ตัวนี้เป็น mix ของซาวเบสครับ
mix ของซาบีนะครับกี่ช่องครับ
ซาวเบส 6ช่อง
6ช่องนะครับผมวันนี้แล้วก็มีอะไรนะครับ
แล้วก็มีไอ้ไดเวล็ก DBX
มีไดเบลเป็นของ DBX นะครับผม
ของ DBX
260 ครับผมแล้วก็
260
มีปลั๊กไฟเนาะ
ปลั๊กไฟ
ตัวนี้ไมลอย
ไม่ลอย
ตัวนี้ได้ใช้ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้ใช้อยู่ตัวนู้นเป็นของ X1 ใช้
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ใช้ด้วยติดเหล็กเพราะว่าตัวนี้หลวงพี่จะเอาไปไว้นู่นเนาะเพราะว่าป้องกันสัญญาณหลุดเนาะก็เลย
ติดเหล็กไว้เฉยๆ ป้องกันสัญญาณ
ลายสายไปอยู่ตรงพระสวนครับ
แล้วก็ประหยัดถ่านด้วย
โอเคครับผมแล้วก็มีตัวนี้ ได้ใช้ไหมครับ
ตัวนี้ใช้
ตัวนี้ Megatech
ขับมอนิเตอร์
ขับมอนิเตอร์นะครับเนาะแล้วก็ EQ นี่แหละครับ
EQ ไม่ได้ใช้เลย
EQ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับเนาะ
ใส่ให้มันเต็มเหล็กเลย
โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวมาชม ชุดpower หรือขุมกำลังครับผมที่ใช้ในงานนี้ครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผม
แท่นแรกเป็น
ครับ ตัวนี้ก็ได้แหลกตัวนี้ก่อนนะผม
ข้างบนนี่เป็น เท้าเป็น 1,200 ไว้ขับมอนิเตอร์
ตัวนี้เป็น power ประกอบใช่ไหมครับ
power ประกอบ
1,200 วัตต์ไปขับมอนิเตอร์เนาะ
1,200 วัตต์มอนิเตอร์
ใช้ channel เดียวใช่ไหมครับ
ใช้ channel เดียว
ครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็น
ตัวนี้ 1,600 วัตต์
1,600 ครับ ครับ ข้างละสอง
ขับกลางข้างละ2ดอกหรือ2ตู้ครับ
ตู้
2ตู้เนาะข้าง
สอง
โอเคครับผมขับข้างละ 2ตู้คือข้างละ4เนาะ
ข้างละสองตู้ ข้างละสี่
ข้างละ 4ดอกครับผม รวมแหลมแล้วใช่ไหมครับ
รวมแหลม
วันนี้เล่นกี่ทางครับ
ตอนนี้เล่นสองทางครับ
2ทางเนาะโอเคครับแล้วก็จะเป็นตัวล่าง
ครับ ตัวล่าง 4,000 วัตต์
ตัวล่างนี้เป็น
ขับเบส
power ประกอบเหมือนกันนะครับ
เป็นประกอบเหมือนกัน
ขับเบส
ขับเบส
วันนี้ขับข้างละเท่าไหร่ครับผม
ขับข้างละสี่แต่วันนี้มาข้างละสองครับ
อ๋อปกติขับข้างละ4เนาะ
ครับ
แต่วันนี้ลงตู้4ใบก็เลยเป็นขับข้างละ 2ใบเนาะ
เป็นข้างละสองใบ
โอเคครับก็จะประมาณนี้ วันนี้ใช้ step ด้วย
ก็มี
step ใช้กี่แอมป์ครับวันนี้
สเต็ปเป็น 80 แอมป์
step ของ 80 แอมป์เนาะวันนี้
ของดีออน
ไฟก็ถือว่า ไม่ธรรมดาครับไฟนี้คือ200บวกครับโอเคครับผมเดี๋ยวก็จะพาพี่น้องมาชมตู้ลำโพง ที่ลงในงานขาวดำวันนี้นะครับผม ว่า โอเคครับผมเดี๋ยวให้หลวงพี่นะครับแนะนำว่า ตู้เป็นตู้ของอะไรบ้างครับผม
ตู้เป็นตู้ของ W85 ของช่างเป็กครับ
ตู้โลเป็นตู้ W85 ของช่างเป็กช่างเป็กนี่อยู่ที่ไหนครับ
ช่างเป็ก อยู่
สีขอบ่
ศรีนรงค์ศรีนรงค์ครับ
ใช่ไหมโอ้ศรีนรงค์นี่ครับนี่ครับดูนะครับ ตู้ช่างเป็กนะครับนี่
เป็กซาว
เป็กสาววันนี้ลง4ใบนะครับเนาะดอกเป็นดอกของอะไรครับ
ลงสี่ใบ เป็นดอกของ PR Audio
PL Audio กี่
1,200 วัตต์
อ๋อ1,200 วัตต์ไอ้โค้งเหลืองเนาะ โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาดู เสียงกลางนะครับ
เสียงกลางเป็นของช่างเป็กเหมือนกันนะเป็น
เสียงกลางก็เป็นของช่างเป็ก
2x1
เป็น2x1
ใส่ไอ้คันนี้ดอกคันนี้
ตัวนี้
ลงรอ
เป็นดอกคันที่โครงโลแรมเป็นอะไรครับผม
แหลมเป็นไอ้คอม50
แรมเป็นคอม50ตัวนี้เป็นปากธรรมดาหรือปากโหลดครับ
ปากโหลดครับ
ตัวนี้ปากโหลดเนาะดูครับนี่ วันนี้ก็จะเป็นตู้2x1นะครับผมลงทั้งหมดเป็น
2x1
ตู้เบส4ใบแล้วก็ตู้กลางแหลม8ดอกครับผมแหลม4 ดอก
แต่ตอนนี้ต่ออยู่สองตู้
อ๋อตอนนี้เปิดอยู่2ตู้เนาะ
เปิดสองตู้ตู้แขวนเปิดสองตู้
โอ้ อ๋อแต่ว่าแขวน4ตู้แต่ว่าใช้จริง2ตู้
ใช้สองตู้
โอเคครับผมก็นี่จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้ใช้ทัดกี่เมตรครับหลวงพี่
4 เมตร4 เมตร
อ๋อทัดนี่สูง4เมตรนะครับเนาะ
4 เมตร
ก็จะ
ท่อนละ2 เมตร
อ๋อท่อน2ท่อนท่อนละ2เมตรโอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูรวมๆกันนะครับผม นี่ครับผม สุดยอดครับผม ตู้ช่างเป็กนะครับผม เดี๋ยวให้ดูงานกันนะครับผม ตู้นี้ใช้นานยังครับหลวงพี่
ตู้นี้ใช้ได้ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งแล้วโอเคครับผมโอ้สภาพยังสวยครับนี่เดี๋ยวให้ดู ด้านข้างนะครับผม
ตากฝนทุกงานครับ
<laughs> ตากฝนทำงานหลวงพี่บอก
ตากฝนทุกงานเลย
โอเคสวยงามครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะ รับชมรับฟังเสียงกันสัก 2-3 ผลงานเพลงครับผม ครับผมตอนนี้ก็จะพามาชม มาฟังเสียงครับผมระบบเสียงของ ตุลาซาวนะครับผม
ถึงความหักส ของเฮา สิก้าวไปต่อบ่ได้
วันนี้เปิดแค่สี่ดอกนะครับผม
จังใด ก็ขอให้น้องฮู้ว่า
เปิดแค่สองตู้
อายฮักเจ้าเด้
ตู้สองตู้บนนะครับผม
อ มันคือมนต์แคน <laughs> อ้าว จังใดจังใด อายก็ฮักเจ้าเด้อถึงแม้ฮักเขาต้องเจอคำว่าจบก่อนพบเส้น ชัย น้องเริ่มสับสนเมื่อพบคนลงตัวกว่าอายเพียงพอต่อการเปลี่ยนใจ เลือกทางไปที่งดงามกว่าอายก็เลือกเขาซะ อย่าแค่ใจอายเลย รีบค้นหาทางลงเอ่ยส่วนฮักเขาเอ่ยแค่คำอำลา เพื่อเจ้าสดใส อายขอยอมทนใจอะไรค่า บอกเขาช่วยเป็นภาระ นำพาเจ้าเดินสู่ฝัน ข้อความสั้นๆบอกเลิกผ่านมือถือก็ได้ถ้าแม้นเขาผู้มาใหม่ ตั้งเงื่อนไข อ้ามเราพบกันหลักฐานวันเก่าที่ตกค้างในห้องเช่า เรานั้นเก็บไป จะเครื่องทางฝันเฝ้าทำลายสายบ่ว่า
สวัสดีค่ะ อาจารย์จ้าจ้าจ้า ផលពីឆ្នាំទៅបងនឿមនាងឡើងភ្នំរុង
บรรยากาศใสมากนะครับผม
ខា พนมทมจันกรุงโอ
ยอดครับ
ทมอ้อยบาง พลีงละลืมเต้า อังกุยกรอมสาลา กาจินปากกามอยเนียงสรายชนะนิพัตเตโอ น้องโจรชนะทำไม จัดกระหม่อมเนียงสไรเกิดดอลไงลังพนมรุง อังกอลปีบองอ้อยปากกาทัสลันสไรงานานนานอ้อยสไรทรมานพอเจียหนึ่งทานโตสรตะลง แบ ต้องเคยท้อ ประสาทพนมรุง ปวดตรงมาเด้งเธอน้อยยังนา ลือเนี่ยสรอกกีละใบท่าบองเมียนผู้สงสา อายอยชื่อจัดลางประสาถ้าสไรงานดึงได้เนอขยอน โอ้ยบองเมียนความโศกน้องสงสากระหม่อมทำไม ปองปลิกปีอันใหญ่ท่าปริงสไรมันดอล ปริงเนียงเวียเตียปรีบดอยตระกล ก็ไม่กังวล เกิดดอลเลี้ยงเลยปากกาแดลบางอ้อยโมเนียงดาตุก กรอมขนยก็ไม่อะไรเนียงเลย เลียเฮยกันลอเนอ สระตะลุง
โอ้สุดยอดครับผม ไม่ธรรมดานะครับผมสำหรับเซตนี้นะครับผมเมื่อกี้เปิดแค่ ตู้ข้างบนนะครับเปิดแค่2ใบก็คือ4ดอก เป็นชุด4x4ครับผมอีก2ใบนี้ไม่ได้เปิดนะครับผม เราจะพาดูอีกรอบหนึ่งผมเป็นตู้ของW นะครับผมเนี่ยของช่างเป๊กนะครับผมนี่ โอ้สุดยอดครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะพาไป ให้ทีมงานตุลาซาวนะครับผม ฝากติดต่องานนะครับผม นี่นะครับเมื่อกี้โอ้หลวงพี่บอกว่าเครื่องเสียงบ้านๆเนาะ
เครื่องเสียงบนบ้านเลย
โอ้สุดยอดครับผม
เครื่องเสียงวัดเครื่องเสียงวัด
เครื่องเสียงวัดโอ้บ้านสั่นนะครับผมว่าบ้านสั่น สุดยอดครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ
เครื่องพระธรรมเลยเครื่องพระธรรม
<laughs> เครื่องพระธรรมของเทนะครับผมนี่ดูครับ ก็เดี๋ยวจะให้หลวงพี่นะครับผมฝาก ติดต่อเครื่องเสียงเนาะว่าสามารถติดต่อเครื่องเสียงได้ทางไหนบ้างครับผม
ทาง Facebook ก็เป็น ตุลา จันทอง
Facebook มีตุลาจันทองเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร 0969937135
096 โอเคครับผมหรือว่าไปติดต่อได้ที่วัดเลยใช่ไหมผม
ที่วัดบ้านสโนเลยบอก หลวงพี่พรนี้ครับ
อ๋อโอเคครับดูครับสุดยอด
เครื่องเสียงหลวงพี่พร
อ๋อสุดยอดครับผมเมื่อกี้ ก็เปิดดังมากไม่ได้ครับเพราะว่ามันชนเต็นท์ด้วยเนาะ ก็จะเปิดประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม สุดยอดครับผมเครื่องเสียงพระธรรมนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ช่อง YouTube ของ Bank Audio หรือ Bank Audio Channel นะครับผมก็ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยครับผมวันนี้ก็ เดี๋ยว ผมและหลวงพี่นะครับก็จะขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
เจริญพรเจริญ
วันนี้มากับเจ้าดังครับผมนี่เจ้าดังพามานะครับผมเจ้าดังตำบลตูมนะครับผม
ดังอีกแล้ว
<laughs> โอเคครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ดัง